ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง เขียนคู่อันดับลงบนกราฟในระนาบพิกัดฉากที่กำหนดให้ได้ ต่อไปนี้เป็นการเขียนกราฟ เขียนเส้นให้ตัดกันในแนวนอนและแนวตั้ง จุดตัดเรียกว่าจุดกำเนิด แนวนอนคือแกน x แนวตั้งคือแกน y จตุภาคที่หนึ่ง จตุภาคที่สอง จตุภาคที่สาม จตุภาคที่สี่ จุดแต่ละจุดที่อยู่บนระนาบจะแทนคู่อันดับเพียงคู่เดียว จตุภาคที่หนึ่ง x เป็นบวก y เป็นบวก จตุภาคที่สอง x เป็นลบ y เป็นบวก จตุภาคที่สาม x เป็นลบ y เป็นลบ จตุภาคที่สี่ x เป็นบวก y เป็นลบ พิจารณาการเขียนกราฟของคู่อันดับต่อไปนี้ พิกัด สาม สี่ พิกัด สาม สี่ การเขียนพิกัด B สี่ สาม การเขียนพิกัด C ลบหนึ่ง สอง การเขียนพิกัด D ลบสอง ลบสาม การเขียนพิกัด e สาม ลบห้า ถ้าเขียนพิกัด f สี่ ห้า จะอยู่ที่จตุภาคใด ถูกต้อง ถ้าเขียนพิกัด g ลบสาม ลบสี่ จะอยู่ที่จตุภาคใด ถูกต้อง ถ้าเขียนพิกัด f ห้า ลบสาม จะอยู่ที่จตุภาคใด ถูกต้อง พิกัดลบสาม ลบหนึ่ง คือจุดใด ถูกต้อง พิกัดสี่ ลบหนึ่ง คือจุดใด ถูกต้อง พิกัดศูนย์ สาม คือจุดใด ถูกต้อง ลากพิกัดที่กำหนดให้ไปวางแต่ละตำแหน่งให้สมบูรณ์ ถูกต้อง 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 ถูกต้อง